คณะรัฐมนตรีไฟเขียว ค่าเสี่ยงภัย อสม อสส 500 บาทต่อเดือน เป็นเวลา 2 เดือน เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2565 สร้างขวัญกำลังใจให้บุคลากร ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 30 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 65 อนุมัติ 1,050.31 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าตอบแทน เยียวยา ชดเชย และค่าเสี่ยงภัย สำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร จำนวน 1,050,306 คน ในอัตรา 500 บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2565 ตามโครงการค่าตอบแทน เยียวยา ชดเชย และค่าเสี่ยงภัย สำหรับการปฏิบัติงานของ อสม. ในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ในชุมชน อสม.และอสส.ถือเป็นกำลังสำคัญในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคโควิด-19 นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2563 เป็นต้นมา ทั้งการให้ความรู้ในการป้องกันและดูแลสุขภาพแก่ประชาชน การเฝ้าระวังและคัดกรองกลุ่มเสี่ยง การดูแลผู้ป่วยโควิด-19 แนะนำกลุ่มเป้าหมายตรวจ ATK ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้ให้ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยมาแล้วเป็นเวลา 6 เดือน เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2564 ถึงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้พี่น้อง อสม.ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งมาอย่างต่อเนื่อง